สวัสดีครับ วันนี้ แทนผู้ชายสายฝุ่น กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาชม การทำงานของเจ้า เค เอ็กซ์ หนึ่งหกหนึ่ง ครับ หรือคูโบต้า ห้า ตันนั่นเอง วันนี้นางงาน clearing ครับ เคลียริ่งเศษหญ้าครับ ดึงดึงดึงม้วนแล้วก็กบลงในพื้นที่เลย ครับ อันนี้คือรถหกล้อของเรา รายละเอียดงานจะมี เคลียริ่งครับ เคลียร์ทำความสะอาด เศษหญ้า เศษวัชพืช เอาแมคโครตักตัก เคลียร์เคลียร์เคลียร์มารวมกัน แล้วก็ฝังกบลงในพื้นที่ แล้วก็มีปรับหน้าดินครับ ปรับหน้าดินโดยใช้กล้องระดับ ใช้กล้องระดับเป็นตัววัด เอาแบบระดับศูนย์ศูนย์ ปรับศูนย์ศูนย์แล้วก็ค่อยไปลาดเอียงด้านหลัง พื้นที่ข้างหลังให้ต่ำกว่าประมาณห้าเซนครับ เป็นลักษณะลาดลงไปด้านหลังนู้น อ่า ด้านหลังตรงนู้นนะครับ ตรงสุดกับต้นไม้ใหญ่ เมื่อกี้ก็ ปลดน้ำครับ ปลดลวดน้ำแล้วก็ยกเสารั้วออกไปแล้วหนึ่งต้น ตอนแรกก็ว่าจะเอารถไอ้คูโบต้าสามตันมาเอา เค เอ็กซ์ ศูนย์สามสาม แต่ เค เอ็กซ์ ศูนย์สามสาม ไม่ว่างครับ วันนี้ เค เอ็กซ์ ติดงานเช่ารายวัน ก็เลยใช้เป็นตัวนี้ ใช้เป็นตัวห้าตันมาเลย แต่ก็ดีครับ รถใหญ่จะได้เสร็จงานเร็ว ดูฝีไม้ลายมือของโชเฟอร์ครับ นี่ ห้าเซนคือห้าเซน สิบเซนคือสิบเซนครับ ลูกค้าว่าพยายามรักษา ไอ้พื้นหินเดิมไว้ให้หน่อย เสียดาย ใช่ครับว่าหินไอ้ตัวนี้ ราคาค่อนข้างแพงครับ ถามว่าแพงไหมมันก็ไม่แพงหรอกเนาะ แต่มันก็อย่างว่าแหละ เสียดาย ถ้าเกลี่ยไปหมด แต่ก่อนนะไม่แพง แต่ก่อนคิวละสี่ร้อยกว่าบาท สามร้อย สี่ร้อย หินคุกไง ทุกวันนี้น่าจะคิวห้าร้อยได้แล้ว เพราะว่า ค่าขนส่งเนาะ ค่าใช้จ่ายมันเพิ่ม อ่า ทีมงานครับ ป๋าหนุ่ม อืม เจอทีมงานด้วยสงสัยออกไปวิ่งงาน ส่วนมาก ทีมงานพวกผมจะวิ่งดินกัน แต่ภาคหลังมาผมไม่ค่อยได้วิ่งละผมจะเป็นงานพวกเครื่องจักรอย่างเดียว เป็นงานแมคโครเป็นงานเนี่ย ครับ อยู่ใกล้ตัวบ้านไม่ต้องเอาไปชิดมากก็ได้ครับเดี๋ยวตรงนั้น ให้เจ้าของที่เคลียร์เอาดีกว่าเดี๋ยวมัน เผื่อไปโดนบ้านเขาเดี๋ยวจะยุ่งครับ บางจุดห้าเซนสิบเซนอาจจะทำได้ไม่หมด เพราะอย่างว่าเนาะเครื่องจักรงานหนักๆงานใหญ่ๆงานหยาบๆทำได้ครับแต่ถ้างานละเอียดมากๆแนะนำใช้เป็นแรงคนจะ work กว่า เนี่ย เหมือนคำที่เขาว่าครับ มักง่ายมันก็จะได้ง่าย แต่บางครั้งมักง่ายมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างว่าครับ เกิดปัญหามาแล้วมันจะยุ่ง นะครับ พลังบุ้งกีปีศาจครับ สี่ฟันนรก คลิปหน้าคาดว่าจะได้ชมบุ้งกีใหม่ครับ ผมกำลังคิดไว้อยู่ครับบุ้งกีหน้ากว้างหนึ่งเมตรเป็นบุ้งกีเรียบเหมือนในบุ้งกีกวาดเลนนะครับ เอาไว้สำหรับปรับหน้างานโดยเฉพาะเลย แบบเคลียร์ทีเดียวก็คือเทคอนกรีตได้เลยเคลียร์เคลียร์เคลียร์แล้วก็ลงทรายแล้วก็เทคอนกรีตได้เลยไม่ต้องปรับเลย ใช้แต่รถอย่างเดียว เอาแบบถูกใจผู้รับเหมานะครับ จ้างรถมาทีเดียวจบ อีหักมันลงนั่นละ นี่เคียงหูเคียงตา ต้องแบบนี้ อย่าไปจงกันไว้ คิดถึงแมคโครเล็กคิดถึงผมได้นะครับ ทีมงานอู่น้อยบริการหรือ ทีมงานเสียแทนนั่นแหละครับ เห็นรถคันนี้บีบแตรทักทายได้ครับ ทีมงานเราจะรับงานในเขตอุดรธานี หรือก็แล้วแต่กำลังศรัทธาลูกค้าครับส่วนมากผมก็รับไปเขตอำเภอเมืองนั่นแหละแต่ถ้าข้ามอำเภอก็ไปได้อาจจะมีค่าขนย้ายเพิ่มเติมนิดหน่อย แต่รับประกันผลงานครับสั่งได้ดั่งใจ นี่ครับ กวาดออกแล้วมันก็จะสะอาดประมาณนี้ครับ อาจจะมีเศษเล็กเศษน้อยบ้าง มันอาจจะไม่สะอาดร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะเพราะมันไม่ได้ใช้คน ถ้าอยากให้สะอาดร้อยเปอร์เซ็นต์คงต้อง จ้างคนมาเพิ่มครับ จ้างคนมาเพิ่มอีกสักหนึ่งคน เอาจอบมาสับสับสับตาม แต่หญ้าพวกนี้ถ้าปล่อยไว้เดี๋ยวก็แห้งครับเดี๋ยวก็ตายแล้วเพราะว่าเราดึงใบมันออกหมดละ ได้ยินแว่วๆมาว่าที่ตรงนี้ครับเนี่ยตรงข้างบนตรงนั้นเป็นถนนมิตรภาพครับอุดรหนองบัว ตรงนี้อยู่ฝั่งขาเข้าครับขาเข้าเมือง ตรงนี้เจ้าของที่แกเช่า ไม่ใช่เจ้าของไง ลูกค้าที่มาเช่าเนาะ เจ้าของเขาปล่อยเช่าปีละสาม ปีละสามหมื่น ปีละสามหมื่นบาทครับ หนึ่งปี ปีละสามหมื่นถามว่าแพงไหมผมก็ว่ามันก็ก้ำกึ่งอะเนาะ ถ้าธุรกิจไปได้ดีมันก็ไม่แพงครับ แต่ทำเลก็ถือว่าโอเคนะครับอยู่ใกล้ถนนใหญ่แล้วก็ เส้นนี้จะเป็นเส้นหลักครับที่คนเดินทางมาหลายหมู่บ้านต้องผ่านจุดนี้ ถือว่าทำเลดีแหละครับ ถึงจะไม่ติดถนนใหญ่ไม่ติดทางมิตรภาพ แต่ก็เป็นทางเชื่อมชุมชน ก็ออกมาจากซอยที่ผมให้ดูเมื่อกี้ ออกมาจากซอยมันประมาณสามหมู่บ้านสามสี่หมู่บ้านต้องออกเส้นนี้หมด ก็ถือว่า work เลยครับ ถือว่าทำเลดี เปิดร้านอะไรก็เข้าท่าครับตรงนี้เจ้าของที่ แกบอกว่าแกจะเปิดเป็น car care ครับแล้วก็เปิดเป็นร้านยางร้านซ่อมรถยนต์ แล้วก็จำหน่ายรถมือสอง ถือว่าเป็นธุรกิจที่ match เลยเพราะว่า มันเหมาะกันไปหมด ลูกค้าบางเจ้าเอารถมาซ่อมเนี่ย เอารถมาซ่อมซ่อมเสร็จแล้วอ้าวรถไม่พอใช้พอดีมาเห็นรถเพิ่มก็เอาซื้อเพิ่มเอารถมาล้าง ล้างเสร็จแล้วเอ๊ะตรงนี้ อยากซ่อมอยากดูแลอยากเช็คเพิ่มเติมก็มีช่างบริการเออถือว่าเข้าท่าเลยครับเปิด car care เพราะทุกอย่างมันหนุนกันไปหมด บางคันเอารถมาซ่อมแล้วโอ้รถเปื้อนจังอยากล้างรถเพิ่ม ก็สั่งช่างว่าล้างเพิ่มนะอ่า โอ้เข้าท่าเข้าท่าธุรกิจแกเนี่ย เผื่อบางคันคันไหนมาซ่อมแล้ว ไม่อยากซ่อมต่อ <laughs> ถามช่างอีกช่างคันนี้ถ้าปล่อยได้เท่าไหร่ขายต่ออีกโอ้ มาร้านเดียวจบครบครับ สำหรับใครที่อยากใช้บริการรถแมคโครเล็กผมนะครับผมมีเล็กกลางใหญ่รถใหญ่ผมก็มีรถเล็กผมก็มี ส่วนไอ้เข็มเจาะเจาะสำหรับทำเสารั้วกับ หัวแยก ตอนนี้ยังไม่มีมาครับแต่คาดว่าเร็วๆนี้ ถ้าใครอยากเช่าติดต่อเบอร์นี้ได้ครับศูนย์ แปด แปด ห้า สาม หก เก้า สอง หก หก ย้ำอีกครั้งครับศูนย์ แปด แปด ห้า สาม หก เก้า สอง หก หก ถ้าโทรไม่ติดเบอร์นี้มีอีกเบอร์หนึ่งครับอ่าศูนย์ แปด หก สอง สาม สาม สี่ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด แปด เอ้ยไม่ใช่ศูนย์ แปด หก สอง สาม สาม สี่ สอง ศูนย์ ห้า ครับ ยินดีให้บริการครับ โทรมาเบอร์เดียวมีครบหมดทุกอย่างครับ ลูกค้าอยากได้อะไรรถแมคโครเล็กผมก็มีรถเครนเฮียบ ที่เป็นรถหกล้อแล้วมีเครนนะครับ ขนาดห้าตัน เป็นรถของทีมงานเรา แล้วก็รถสไลด์ผมก็มี เป็นรถของพี่นี่แหละ พี่คนที่จ้างมาทำแปลงนี้แหละ เป็นลูกพี่กัน จะมีรถสไลด์เป็นรถกระบะครับ เป็นรีโวสไลด์ ราคาย่อมเยาครับ แล้วแต่ระยะทางตกลงกันหน้างานได้เลย ได้ราคาแล้วโอเคไป ไม่ถ้าไม่ได้ราคาก็ไม่เป็นไร อาจจะลดหย่อนให้กันได้นิดหน่อย เอาราคาอยู่ได้เนาะทุกวันนี้พูดกันตรงๆเลย ทำถูก ทำถูกนะใครก็ทำได้แต่ทำถูกแล้วอยู่รอดนะ มันมีไม่กี่เจ้าครับ บางครั้งก็เห็นใจกันบ้าง ทุกคนก็อยากได้ของถูกแหล้วเนาะ แต่บางครั้งในราคาถูกๆนี่มัน คนทำมันก็เหนื่อย เพราะตัวแปรมันสูงทุกวันนี้ ค่าใช้จ่าย ค่าน้ำมันเอ่ยค่าประกันภัย ค่าลูกน้อง ค่าความเสี่ยง พอรถก็เยอะอุบัติเหตุเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญเลย ต้องระวังต้อง save save แค่นั้นไม่พอยังต้องดูแลให้ลูกค้า save สินค้าของลูกค้า ถ้าเกิดความเสียหายมาเราเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมด มันก็ อย่างว่าเนาะมันก็ดูแล เห็นอกเห็นใจกันไปครับ เรื่องนี้ พื้นที่ตรงนี้ประมาณสองงานครับ เดี๋ยวมารอชมตอนเสร็จกันเลยดีกว่าครับ หน้าตาจะออกมาประมาณไหน เรียบร้อยครับ จบไปหนึ่งผลงานเพลง เคลียร์ริ่งครับ พร้อมปรับพื้น ด้านหน้าจะสูงกว่าด้านหลังอยู่ประมาณห้าเซนครับ ให้น้ำมันไหลลงด้านหลัง สำหรับหน้างานนี้ขอขอบคุณไทยครับ ดาวออโต้แอนด์ซลอน สนใจรถก็ติดต่อได้นะครับ อยากไปใกล้ไปไกลราคาย่อม ตรงนี้ก็ปรับเรียบครับ รอลงหินคุก รอลงหินคุกต่อ ตรงนี้ลักษณะเหมือนเจ้าเดิมเขามาลงไว้ครับ เจ้าของที่ก่อนที่จะปล่อยเช่าลงไว้แล้วมันเข้าไม่ได้ครับ ลักษณะเพราะหินตรงนั้นมันหนามากเลย มันเข้าไม่ได้รถติดหล่มก็เลยได้เทตรงนั้น ดูจากลักษณะแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ โอกาสหน้า ไปหน้างานแปลงใหม่ เดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเนาะหน้างานแมคโครเล็กใหญ่ เดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะเป็นงานแมคโครใหญ่แล้วกันครับ เดี๋ยวเปลี่ยน ผันไปเรื่อยๆ เปลี่ยนบ้าง ให้ท่านผู้ชมไม่จำเจ ช่วงนี้ลงแต่คลิปรถเล็ก มีแต่รถไถรถเล็กอ่า เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อซะก่อน เปลี่ยนบรรยากาศบ้างไปชมรถใหญ่ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับ เอส เค สองร้อย งานรื้อป่าครับ งานตีป่าเป็นงานรายชั่วโมงครับ สนใจเรียกใช้บริการผมได้ บริการทุกระดับประทับใจครับ ขอบคุณครับ